สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด นี้เราอยู่ในบทที่ แปด เรื่องน้ำนองเต็มตลิ่งค้นความจริงให้กระจ่างค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ แปดจุดหนึ่ง นะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง การค้นหาระบุเว็บไซต์นะคะ หลายคนส่งงานให้ครูเรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ส่งสามารถตามงานได้ที่ช่อง YouTube ของครูเลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ เปิดหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ เราจะมาทำใบกิจกรรมที่เหลือกัน ใบกิจกรรมที่ แปดจุดสอง ชานมไข่มุกนะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนอ่านพิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของชานมไข่มุกจากเอกสารต่างๆต่อไปนี้นะคะ แล้วเขียนสรุปเป็นสำนวนของตนเองตามความเข้าใจนะคะ ถ้าหากว่าเราอยู่โรงเรียนเนี่ย เราก็คงได้สืบค้นข้อมูลกันจากสามเว็บไซต์เลยนะคะ ซึ่ง เวลานักเรียนอยู่บ้านนักเรียนสามารถสืบค้นเองได้เลยนะคะ ในโทรศัพท์นักเรียนก็ได้จากสามเว็บไซต์นี้นะคะ แล้วก็สรุปเรื่องชานมไข่มุกออกมาให้ครู แต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่ เอ่อไม่ ถนัดในการสืบค้นหรือว่าไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก คือต้องเรียนในโทรศัพท์ด้วยต้องมาสืบค้นด้วยอาจจะไม่ถนัดไม่เป็นไรนะคะ ครูก็ได้สรุปลงมาให้แล้วนะคะ ข้อมูลก็จะคร่าวๆประมาณนี้ เป็นการเริ่มต้นของชาไข่มุกนะคะ ในช่วงปีคศหนึ่งเก้าแปดแปดนะคะ อ่า โดยข้อมูลที่พบว่าสมัยนั้นเนี่ยมีร้านชื่อชาฉุยถังนะคะ ในเมืองไถจง ประเทศไต้หวันนะคะ เป็นร้านแรกที่คิดค้นเมนูชานมไข่มุกขึ้นมานะคะ อันนี้ครูก็สรุปเป็นคร่าวๆมาให้ ซึ่งนักเรียนสามารถหาข้อมูลจากสามเว็บไซต์นี้เองได้เลยนะคะ แล้วก็สรุปได้แตกต่างจากครูเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูต่อเลยค่ะ ในใบกิจกรรมที่ แปดจุดสอง นะคะ วัตถุปริศนา อ่า ในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า นี้นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ที่กำหนดแล้วตอบคำถามนะคะ สถานการณ์มีอยู่ว่ามีคนถ่ายภาพวัตถุบางอย่างในอ่าวไทย นักเรียนค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์พบข้อมูลต่างๆ ดังนี้นะคะ อันที่หนึ่ง นักเรียนพบข่าวที่เกี่ยวข้องสองแหล่ง อ่าเรามาดูแหล่งข่าวที่หนึ่งกันนะคะ พบวัตถุปริศนาในอ่าวไทยเมื่อปีพศ สองพัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ บริเวณอ่าวไทยเป็นเขตสัญจรของเรือสำเภา มีบันทึกไว้ปีพศสองพันห้าร้อย ว่ามีกรุสมบัติของเรือเดินสมุทรที่ถูกนำมาทิ้งไว้ ปัจจุบันยังไม่มีผู้พบคาดว่ายังอยู่ใต้ท้องทะเล เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิ์เฉลิมนะคะ คณะอักษรศาสตร์และวรรณกรรมมหาวิทยาลัยโอเชียนวิงนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่หนึ่งนะที่หาได้ เรามาดูข้อมูลที่สองกันค่ะ แหล่งข่าวที่สองพบว่า อ่า พบเศษอาวุธนิวเคลียร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองในบริเวณอ่าวไทยนะคะ ประชาชนในจังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร แล้วก็สมุทรปราการควรอพยพพื้นที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีลิงก์แปะมาให้นะคะ โดยอาจารย์แหลมทองสำรวจไทย อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการสำรวจนะคะ คณะวิทยาศาสตร์ทางทะเล สมุทรศาสตร์ และพลเอกประกิตสุวรรณผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ อันนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญสองคนระบุมาแล้วก็ให้อพยพเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นานมากเลยนะคะ นักเรียน อ่ะ จากข้อมูลด้านบนนะคะ นักเรียนคิดว่าข้อมูลจากแหล่งใดมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากัน และเพราะเหตุใด ในส่วนคำตอบเนี่ยนักเรียนสามารถวิเคราะห์เองแล้วตอบเองได้เลยนะคะ แต่ถ้ายกตัวอย่างให้นะคะ คุณครูก็จะระบุว่าจากข้อมูลแหล่งข่าวที่หนึ่งเนี่ยน่าเชื่อถือเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามีการคาดเดา คาดเดาเฉยๆนะคะ ว่ามีกุสมบัติของเรือเดินสมุทรนำมาทิ้งไว้ แต่ยังไม่มีผู้พบเห็น เป็นเพียงคาดเดานะคะนักเรียน อ่า ซึ่งข้อมูลจากแหล่งข่าวที่สองเนี่ยไม่ได้เกิดจากการคาดเดา มีการสั่งการให้อพยพออกจากพื้นที่ ซึ่งอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้ เห็นไหมคะว่าสองแหล่งข่าวแตกต่างกันนะคะ อันแรกเนี่ยคือคาดเดาเฉยๆ เราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามีกุสมบัติจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะ แต่แหล่งข่าวที่สองเนี่ยคือให้อพยพภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งแล้วถ้าอพยพไปแล้ว แล้วประชาชนจะไปอยู่ที่ไหนในสามจังหวัดนี้ใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน แล้วจะมีจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะฉะนั้นจากข้อมูลเนี่ย ทั้งสองแหล่งข่าว เออ ความเป็นไปได้น่าจะเชื่ออันที่หนึ่งมากกว่ากันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่สมัยสงครามโลกที่สอง ถ้าจะระเบิดจริงก็คงนานไปแล้วอะเนาะ อ่ะ อันนี้จากการวิเคราะห์ของครูเองนะคะ แต่ว่านักเรียนสามารถอ่านทั้งสองบทความแล้ววิเคราะห์เองก็ได้นะคะ ในคำตอบได้หลากหลากหลาย ไม่จำเป็นต้องเหมือนของครูก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ในข้อที่สอง หน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เมื่อนักเรียนค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมพบว่ามีวิดีโอการแถลงข่าวของอาจารย์แหลมทองนะคะ แล้วก็พลเอกประกิตผู้ให้ข่าวในแหล่งข่าวที่สองดังนี้นะคะ อาจารย์แหลมทองเนี่ยเขาพูดว่า มีข้อความส่งต่อกันอ้างคำพูดของผมโดยบอกว่าของสิ่งนั้นเป็นระเบิด แต่จริงๆผมไม่เคยพูดเช่นนั้น มันอาจจะเป็นสัตว์ทะเลชนิดใหม่ก็ได้ เห็นไหมคะ เขาไม่เคยพูด เออ เพราะฉะนั้นในข้อเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมคะว่าเราเชื่อถือไม่ได้เลย เพราะว่าเนี่ยพอเราหาข้อมูลเพิ่มไปอาจารย์แหลมทองเขาไม่ได้พูดแล้วนะว่ามีระเบิด ส่วนพลเอกประกิตเองก็พูดว่าตามที่มีการส่งต่อข้อมูลกันในสังคม ผมขอยืนยันจากความรู้ของผมสิ่งนั้นไม่น่าจะใช่ระเบิด อ่านะคะ ไม่ใช่ระเบิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของสองคนเนี่ยเป็นการยืนยันได้ในข้อที่หนึ่งนะคะว่าเราไม่เชื่อถือข้อมูลแหล่งข่าวที่สองไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นไม่มีการอพยพเอ่อประชาชนทั้งสามจังหวัดแน่นอนนะคะอ่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์กันอีกในสองคำพูดของสองคนนี้นะคะ คำถามถามว่าให้นักเรียนพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อสรุปแต่ละข้อโดยทำสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกนะคะ หน้าข้อความคิดเห็นของนักเรียนและให้เหตุผลประกอบนะคะ เขาถามว่าสิ่งที่พบใต้ทะเลเป็นสมบัติ นักเรียนว่าน่าเชื่อถือไม่แน่ใจหรือว่าไม่น่าเชื่อถือ เอายังไงดี ในคำพูดทั้งสองคนนี้นะคะ ในกรอบสีฟ้าและกรอบสีเขียวนักเรียนลองอ่านดูดีๆเนี่ย ไม่มีคนไหนพูดถึงสมบัติเลย เห็นไหมคะ ไม่มีคนไหนพูดถึงสมบัติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่น่าเชื่อถือนะคะ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านไม่ได้ระบุถึงสมบัติเลยนะคะ อ่านักเรียนตอบลงไปได้เลยนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูค่ะ สิ่งของที่พบใต้ทะเลเป็นอาวุธ ใช่หรือไม่ใช่ น่าเชื่อถือไหม ไม่แน่ใจหรือว่าไม่น่าเชื่อถือ ไม่น่าเชื่อถือนะคะ เหตุผลอะไร เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญทั้งสองคนระบุว่าสิ่งที่พบในทะเลไม่ใช่อาวุธและระเบิดนะคะ อาจารย์แหลมทอง อาจารย์แหลมทองก็บอกว่าสิ่งนั้นเนี่ย ไม่ใช่ระเบิดแน่ๆ อาจจะเป็นสัตว์ทะเล ส่วนพลเอกประกิตก็บอกว่าจากความรู้ของผมเนี่ยสิ่งนั้นไม่น่าจะใช่ระเบิด เพราะฉะนั้นเป็นการยืนยันทั้งสองคนเลยว่าไม่ใช่ระเบิดแน่นอนนะคะ สิ่งของที่พบใต้ทะเลเป็นสิ่งมีชีวิต อืม อันนี้ต้องบอกว่าไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจสาเหตุมาจากอะไร ก็เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญเพียงท่านเดียวที่สันนิษฐานว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต ก็คืออาจารย์แหลมทองนั่นเอง ใช่ไหมคะ มีอาจารย์แหลมทองคนเดียวพูดว่าสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นสัตว์ทะเลชนิดใหม่ก็ได้นะคะ มันก็ ก็ได้ คำว่าก็ได้ก็คือเป็นการคาดเดา เป็นการสันนิษฐานนะคะ ซึ่งไม่ได้ระบุว่าจริงหรือไม่จริง เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่แน่ใจ ส่วนพลเอกประกิตไม่ได้พูดถึงสัตว์ทะเลหรือสิ่งมีชีวิตใดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใน เอ่อ ข้อนี้เราก็ต้องตอบเป็นกลางๆไปก่อนนะคะ ว่าอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้เนาะ เพราะว่ามีคนให้ข้อมูลเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ อ่า เรามาดูสรุปการเรียนการสอนในบทที่แปดนี้กันเลยนะคะ ซึ่งบทนี้มันจบไปแล้วตั้งแต่เทอมที่แล้วเนาะ เราเพิ่งมาทำใบงานให้จบกันนะคะ ในบทนี้นะคะ พูดถึงการค้นหาข้อมูลแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ ทำให้เราได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาโดยระบุเว็บไซต์ ค้นหาโดยระบุชนิดของไฟล์ หรือว่าการค้นหาโดยระบุช่วงเวลาเนี่ย ทำให้เราค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตรงประเด็นมากขึ้นนั่นเองนะคะ การค้นหาโดยระบุชนิดของข้อมูลนะคะ เช่นรูปภาพ วิดีโอ ข่าวสาร แผนที่ แล้วก็การค้นหาข้อมูลเพื่อทำรายงาน ควรค้นหาจากหลายแหล่งและค้นหาให้รอบด้าน สรุปข้อมูลด้วยภาษาของตนเอง และอ้างอิงแหล่งที่มาด้วย ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะนำไปสู่การทำรายงานของนักเรียนในช่วงชั้นต่อๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นม หนึ่ง มสอง มสามเนี่ย นักเรียนจะต้องเริ่มทำรายงานด้วยตัวเอง และการค้นหาข้อมูลมาทำรายงานเนี่ยก็สำคัญมาก ในบทนี้ครูเลยเลือกหยิบมาสอนก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการค้นคว้าข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะนำมาประกอบกันแล้วก็มาสรุปเป็นภาษาของตนเอง ไม่ใช่ก๊อปของเขามาทั้งหมดเอามาแปะแล้วก็บอกว่านี่คือรายงาน มันไม่ถูกต้องนะคะเราไปเลือกมาจากเว็บใดเว็บหนึ่งแล้วแปะลงไปเลยทั้งหมดแล้วเราก็บอกว่าอ่ะนี่คือรายงานส่งครู ซึ่งมันไม่ถูกต้องนักเรียนต้องหาจากหลายๆแหล่งเอามาสรุปเอามาหยิบจับเอามาให้กลายเป็นภาษาของตัวเราเอง ที่สำคัญนะคะหลังจากที่เอาข้อมูลของเขามาแล้วเนี่ยควรเขียนอ้างอิงให้เขาด้วยให้เครดิตเขานิดนึงนะคะเขาอุตส่าห์หาข้อมูลให้เราแล้วเนาะอ่าบรรณานุกรมนะคะเป็นการอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลเพื่อให้เกียรติของเจ้าของผลงานและมีประโยชน์ต่อผู้อ่านในการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป อันนี้สำคัญที่ครูบอกแล้วนะจากการหาแหล่งอ้างอิงเนี่ยบรรณานุกรมก็สำคัญ ในบทนี้นะคะก็มีการสอนเรื่องการเขียนบรรณานุกรมให้นักเรียนด้วย เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้นักเรียนสามารถเก็บไว้ได้เลยเนาะเอาไปต่อยอดในช่วงของม หนึ่ง มสอง มสาม มสี่ ห้า หก ต่อไปได้เลยนะคะ เพราะว่าการเขียนบรรณานุกรมที่ถูกต้องเขียนยังไงในบทนี้ได้บอกเอาไว้แล้ว นักเรียนควรจะได้เรียนรู้เนาะแล้วก็เอาไปใช้จริงในการเรียนต่อๆไปนะคะอ่านักเรียนสามารถถ่ายรูปส่งงานมาได้ที่ ไลน์ Official เดิมเลย ส่วนใครนะคะที่คิดว่าครูสอนเร็วพูดเร็วเกินไปนักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ที่ช่องของครูไม่เข้าใจตรงไหนหยุดคลิปไว้ได้นะคะแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือหรือถ้านักเรียนไม่เข้าใจจริงๆนะคะ นักเรียนสามารถโทรสอบถามครูได้หรือว่าถามมาใน ไลน์ Official ได้เช่นกันค่ะอ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า แล้วก็สัปดาห์หน้าครูก็จะขึ้นบทใหม่ให้กับนักเรียนแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้า